ครับ สวัสดีครับอ่ายินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อดินแม่นิดพาเพลิน
สวัสดีจ้า
สัปดาห์นี้เราจะมาทำอะไร
มาทำกล้วยทอดจ้า
ครับผมกล้วยทอด
จ้า
อ่าหลังจากได้ซื้อกล้วยทอดเพิ่นมากินมาชิมแล้วก็เลยเกิดไอเดียอ่าว่าอยากจะทำเมนูกล้วยทอดครับว่าสิเป็นยังไงครั้งแรกของเราติดตามกันเลยครับลุยกันเลยครับผม
ค่ะ จ้า
อ่าส่วนประกอบของเรา
จ้า
มื้อนี้มีหยังแหน่ครับผม
ส่วนประกอบก็มี
หลักๆก็เป็นกล้วยอ่า
นางเอกของเราก็มีกล้วยน้ำว้าด้วยจ้ะกล้วยน้ำว้า
อ่า กล้วยน้ำว้า สุกก็ไม่ไม่มาก
สุก ไม่ก็ต้องสุกหลายด้วยจ้ะ
อ่าบ่บ่บ่สุกแห้งครับก็เป็นแป้ง
เป็นแป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบ อ่า
จ้ะ
แป้งข้าวเจ้า
แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้าจ้ะ
อ่าแป้งข้าวเจ้า แล้วก็จะเป็น
แล้วก็จะเป็นน้ำกะทิจ้ะ
น้ำกะทิกล่อง
น้ำกะทิกล่องจ้ะ
มีน้ำตาลทราย
จะมีน้ำตาลทราย
อ่าน้ำตาลทราย
จะมีงาดำจ้ะงาดำ
เป็นงาดำ
จ้า
อ่าแล้วเราจะทำส่วนไหนก่อน เราจะมาทำส่วนแป้งครับ จะทำแป้งก่อนครับ แล้วก็ลุยกันเลยครับว่าแป้งเฮาเฮ็ดจังไดเนี่ยครับผมลุยกันเลย
แป้งข้าวเจ้า
เทไปเลยครับ ใส่ไปเลย
จ้าเอาด้วยจ้ะ
กะเอาเลย สูตรนี้เป็นสูตรของเราเองครับ
อืม
เบิ่งมาจาก YouTube กับข่าวเราก็มาอะแดปมาแปลงเอาครับ
พอนะ
อ่ะอ่ะพอแล้วพอแล้ว
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่
แล้วก็แป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบใส่ประมาณเท่าๆกัน
เท่ากันเลยเหรอ
เท่ากันไปเลย อืมสูตรเรา อ่า
นะ
ใส่ประมาณสักสองช้อน เราไม่ต้องการหวานมาก อ่า พอ
กะปิ นี่บอ
ที่เราใส่หมดกล่องเลย อ่า ต่อเป็นกะทิครับ กะทิใส่หมดกล่องเลย ใส่ให้หมดกล่อง เพราะว่ากล่องมันไม่ใหญ่ กล่องน้อยๆอ่า ตามด้วยเกลือ
จ้า เกลือก็จะประมาณ
กะเอาครับเฮ็ดกินเองครับ ลองเฮ็ดกินแต่ก็บ่ได้มีปริมาณบ่ได้กะปริมาณคือกะเฮากะเฮาเฮากะเอง
ประมาณนี้นะคะ
อ่าอ่า
น่าจะพอเลย
อ่ากะเอง
รู้สึกว่ามันมันข้นไป มันต้องละเอียดกว่านี้เดี๋ยวรอแป๊บ ต้องใจเย็นๆ
หลัง ครับหลังจากผสมแป้ง
ใจเย็นๆด้วยจ้ะ
ได้สักพักความเนียนของแป้งเพิ่นก็เริ่มเข้ากันดีครับหลังจากนั้นเราก็สิตามด้วยงาดำครับ
อือหือ ใส่ง่าไปเรามีสีสัน
ครับ หน้าตาออกมา ก็สิ มีจุดดำๆของงาครับ ก็จนเฮาหั่น กล้วยเรียบร้อยแล้วครับก็จั่งสิมาการมาคลุกเคล้ากันอีกครั้งอ่าหมักแป้งทิ้งไว้เลยครับ
จ้ะ
ครับ
มีแต่อะไรก็ไม่รู้ กล้วยยังบ่สุกดีด้วยนี่ฟันกล้วยจ้ะ ชอบหนาชอบบาง แค่ไหน พอไหม
เออหั่นหั่นเป็นสามชิ้น
สามชิ้นเนาะ
ครับเราจะหั่นกล้วยเป็น
จ้ะ
หนึ่งลูกเราจะทำให้เป็นสามชิ้น เป็นแบนๆครับผม สามชิ้น สวยๆเพิ่นว่าแม่นเฮ็ดแต่เพิ่นเฮ็ด บ่ว่าสิย่างไป
แต่เขาก็เฮ็ดกินบ่ต้องมากอิหยังมากมาย
เห็นแต่เพิ่นทอดเพิ่นหยังกล้วยมาก็พอดี อ่าเฮ็ดไว้เป็นอาหารของว่าง ไปทาน เลยครับผม เดี๋ยวจะลงคลุกแป้งเลย ก็สิน่าพอดีครับพอดีกับแป้งพอดี
เอพอดีพอดี แป้งให้มันเหนืดกว่านี้บ่ เพราะว่าเทื่อแรกเขาบ่รู้ไงว่า
น่าจะออกมาดี
มันประมาณใดนะ
เท่าที่เบิ่งแล้วนะก็สิออกมาโอเคอยู่ครับครั้งแรกก็ได้แต่ว่ารสชาติ สิเป็นแนวใด ติดตามตอนต่อไปครับผม ได้เวลาลงทอดแล้วครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง คือบ่ครับคือบ่ แล้ว น่าจะยี่สิบนาทีได้ครับ บ่ได้
โอ้ย
หลังจากทอดมาได้สักพักเริ่ม จะเข้าที่เข้าทางนะครับ สีครับสีเพิ่น สีเริ่มเหลืองน่าทานแล้วครับ ว้าวเป็นยังไงครับเป็นยังไง ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม เฮ็ดง่ายๆครับง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยาก ไม่มีอะไรยุ่งยาก
โอเคนะ
ครับผม เป็นไงครับเป็นยังไงครับสี สีเหลืองน่าทาน ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ครั้งแรก ครั้งแรกของเรา ครั้งแรกของเรา ถือว่าประสบความสำเร็จ ครับผมสุดท้ายท้ายคลิปครับผม ฝากกดติดตามช่องพ่อดินแม่นิดพาเพลินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับผม คลิปดีบ่ดีหม่องใดก็คอมเมนต์มาได้เลยครับแนะนำมาเลยเลย ว่าเฮาสิให้เฮาเฮ็ดคลิปแนวใด หรือผิดพลาดประการใดครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีจ้า
บครับ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย